ปลาหยังเหลือแหน่อยู่ในนี้ครับ ไปเลย นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งลุ้นพร้อมกันเด้อครับเด้อ ว่าเฮาสิได้ปลาหยังแหน่ พู้น พู้นครับ เบิ่ง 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 บาดเดียวพี่น้อง บาดเดียว เอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ปลาครับ ถ้าได้ปลาตะเพียนจะเอาไปปล่อยในนาเขานำพี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่กับไฮ่กับสวน อยู่กับธรรมชาติบรรยากาศบ้านเฮานี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้อย่างเล็กๆน้อยๆ ผสมผสานกันไป ของกินของอยากก็สิมีเต็มสวน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาตึกแหครับผม เฮาก็จะมาเบิ่งปลาแหน่เนาะครับเนาะ ว่าปลาเฮาใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็ให้น้องก้าวเป็นมือกล้องให้คือเก่าครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปตึกแหเลยนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจะตึกเอามุมนี้บ่ได้ครับ เฮาต้องไปมุมพุ้นนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะหว่านอาหารแล้วก็จะมาตึกแห ลองเบิ่งครับว่าเฮาสิได้ปลาน้อยปลาหลาย เพราะว่าปลาในสานี่ก็หลายเติบเนาะครับเนาะ มา น้องก้าวเฮามาพี้ ย่างมาเลย เห็นพ่อบ่ นี่ เดี๋ยวจะพาน้องก้าวมาตึกแหนะครับพี่น้องเนาะ ตรงนี้เฮาก็จะมาตึกแหเลย โอ้ มา ย่างมา ตามมา นี่ละพ่อจะพาตึกแห จะพาตึกแหอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ ยืนอยู่หั่นละ ยืนถ่าพ่ออยู่หั่นละ นี่ครับ มาเบิ่งว่าเฮาจะได้ปลาน้อยปลาหลายนะครับพี่น้องเนาะ ตรงนี้เพราะว่าปลาเฮานี่ก็จะมีหลายปลาแหน่ เฮาจะรวมกันไว้นะครับเนาะ เป็นบ่อปลารวม ก็คือตรงนี้เฮาก็ เวลาเฮาอยากกินปลาบ่ยากครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงไว้แล้วนะครับเนาะ ตรงนี้เฮาก็จะเลี้ยงปลาไว้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งขนาดไซส์ปลาเฮาว่าสิใหญ่ขนาดใดเนาะ นี่ตรงนี้ครับ พุ้นครับ เพิ่นก็จะแล่นมาแซวๆ เพราะว่าปกติแล้วเพิ่นจะไปกินอยู่มุมพุ้นนะครับเด้อ มุมนี้จะบ่ได้จะมาให้อาหารจักเทื่อ สิมาเบิ่งปลา เทิงปลาสวายเฮานำแหน่ ปลาสวาย แล้วก็จะมาเบิ่งปลาทับทิม ปลาจิระเม็ดนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เพิ่นหลายๆก่อน เฮาจึงจะหว่านเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นครับ เบิ่ง กำลังแล่นมาแซวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม น้องก้าวหันไปทางพุ้น หันไปหาปลาเฮาเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ละปลากำลังจะมาเนาะ เห็นปลาบ่ ยืนอยู่หั่นละ เดี๋ยวพ่อจะให้อาหารปลา นี่ครับ กำลังมาหลายเลยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจึงจะให้เพิ่นมาหลายๆ เฮาจะมาตึกเอา เพราะว่าเพิ่นจะมีหลายๆปลาแฮงอยู่นี่เนาะครับเนาะ ทั้งปลาสวาย ปลาตะเพียน นี่ครับ ถ้าได้ปลาตะเพียนจะเอาไปปล่อยในนาเขานำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจะเบิ่งปลานำ ถ้าได้ปลาตะเพียนนี่ก็จะเอา ปล่อยในนาข้าวนำครับ มาเบิ่งว่าเฮาจะตึกแหแตกบ่ นี่ครับ เบิ่งเลย เบิ่งปลากำลังหลายๆ เนาะ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวนองจะตึกแหให้เบิ่ง อันนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะตึกแหให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเฮาสิเบิ่งปลานำแน่ ว่าปลาเฮาจะมีปลาหยังเหลือแน่อยู่ในนี้ครับ ไปเลย นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งลุ้นพร้อมกันเด้อครับเด้อ ว่าเฮาสิได้ปลาหยังแน่ อยู่ในสาเฮานี่ พุ้นไพอื้อๆๆ เลย ครับ ไพอื้อๆ แล้ว สิมีปลาหยังแน่น้อ ให้น้องก้าวได้กินแน่นี่ครับพี่น้อง พูน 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 มาเบิ่งครับ พี่มาเบิ่งใกล้ๆ พ่อพี่มา เออ ยับมา นี่ มาเบิ่งอีก ยับมาอีก เออ นี่แนมลงไป ส่องลงไปเห็นบ่ เห็นแหพ่อบ่ เออ นี่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง อู้ ปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวบักใหญ่เลยครับ พี่ ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ เลยปลาเข็งเฮานี่ ปึ๊บ ปึ๊บ พี่ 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 มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งบาด ไซส์ปลา ขนาดปลาเฮา โอ้ พูน พูนครับ เบิ่ง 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 บาทเดียวพี่น้อง บาทเดียว เอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ปลาครับ ถ้าได้ปลาตะเพียนจะเอาไปปล่อยในนาข้าวนำพี่น้อง พู้นครับ เอ้ย พู้นครับ เบิ่ง เบิ่ง ปลาตะเพียนครับพี่น้อง เต็มแหเลยครับ นี่เบิ่งเลยพู้น บาทเดียวครับ นี่สิได้พวกเป็นปลาตะเพียน ปลาเข็งเนาะครับเนาะ เฮาก็จะเอาบาทเดียวนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเลยพู้น พี่ ตอนซ่อนแฮงเลยครับเด้อ นี่ เบิ่งปลา เดี๋ยวจั่งจะปลดปลาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งเลย เพราะว่านี่น้องก้าว ให้น้องก้าวถ่ายคลิปให้นะครับเนาะ มา เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้นำ เออ เอาน้องก้าวไปจับแหบาด พู้น จับแหขึ้นเบิ่ง เออ จับ เออ จับขึ้นเลย กู้ กู้ขึ้น เออ นี่แหละครับน้อง พู้น ดึงขึ้นอีก ดึงขึ้นอีก เออ พู้น เบิ่งครับ ปลาบาทเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ครับผม เทิงปลาตะเพียน เป็นตะเพียน ปลาเข็ง ปลานิลเนาะ เฮาก็จะเอาปลาตะเพียนนี่ไปปล่อยนำแน่ ว่าสิตึกเอาปลาสวายครับ บ่ได้ปลาสวายเลยเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมีปลาสวาย ปลาสวายนี่กับปลาบึกสิตัวใหญ่แฮงครับพี่น้อง ตรงนี้บ่าวนองกะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนำแน่นะครับเนาะ น้องก้าวนะครับเนาะ พอได้ถ่ายให้พ่อน้องนำแน่ครับ เพราะว่าลูกชายใหญ่เพิ่นไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ก็ให้หลานน้องก้าวนะครับผม เพิ่นก็ ถ่ายเป็นครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มักถ่ายแล้วก็มักเว้าโทรศัพท์นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เห็นบ่าวนองนี่ครับ มาเว้าจั่งซี้ละ เพิ่นก็ย่างนำก้น เพิ่นก็ฮู้จักเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้แหละครับผม บ่าวนองก็สิฝึกไว้ พอได้ให้เพิ่นได้ออกคลิปนำบ่าวนองนะครับเนาะ นี่เฮาก็จะได้ไปถ่ายทำ นี่เบิ่งเลย โอ้ย น้องก้าวคือได้ปลาหลายแท้วะ พู้นครับ เต็มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจั่งเฮาจะมาปลดปลาอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ใส่งามๆ เบิ่งปลาเป่งๆ เลย ปลาเข็ง ปลาตะเพียน ตะเพียนนี่ อู้ หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เต็มแหเฮาอะยะเลย เป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิลนะครับเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวจั่งจะปลดและเอามาใส่คุอีกทีหนึ่งครับผม จั่งเบิ่งนำบ่าวนองอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เฮาก็จะ นี่ครับผม เฮาก็จะเฮ็ดไว้อยู่ประมาณนี้ละ พอได้อยากได้กิน อยู่กับไร่กับสวน อยู่กับธรรมชาติบรรยากาศบ้านเฮานี่ครับพี่น้อง ปลูกไว้อย่างเล็กๆ น้อยๆ ผสมผสานกันไป ของกินของอยากก็สิมีเต็มสวนเนาะครับเนาะ เฮาปลูกอย่างละเล็กละน้อย ผสมผสานกันไป ของบ่าวนองนี่ก็ปลูกยังบ่ทันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิปลูกแซมไปเรื่อยๆ นี่ก็สิปลูกกกบักพร้าว แล้วก็เพาะเอาเองนำแหน่ เพาะเอาเองเจ้าของ เฮาก็จะบ่ได้ซื้อพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อกกบักพร้าว เฮาก็จะเพาะเอาเอง เพราะว่าเฮาก็จะมีต้นพันธุ์อยู่แล้ว นี่ครับ ก็จะเฮ็ดหนึ่งไร่หนึ่งงาน นี่ปลูกบัวไว้ นี่ครับ บัวก็กำลังออกดอกแซวครับผม นี่เพิ่นออกดอก บัวเฮานี่ก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้เฮาก็สามารถเอาไปแกงสายบัวหรือไปตำได้ครับผม แต่ว่าฝั่งทางนี้ปลาหลายแฮง นี่ครับ อยู่บ่อปลารวมนี่ปลาหลาย แล้วก็บัวเกิดบ่ได้ เบิ่งแต่ผักกระเฉดนี่ครับ นี่ผักกระเฉดเฮานี่ก็เกิดบ่ได้ ปลากินพืชเนาะครับเนาะ เพิ่นกินเบิด เดี๋ยวให้บ่าวนองปลดปลาก่อนครับพี่น้อง จั่งมาเบิ่งกันนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮาก็จะปลดปลา มาเบิ่งตอนเฮาปลดปลาแล้วเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เฮาก็มาตึกแหนำแหน่ พู้นครับ บรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาเฮา นี่ครับ ส่ำนี้เฮาก็สามารถสร้างแหล่งอาหาร แล้วก็เป็นรายได้ให้เฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็คือเฮาสามารถเอาไปขายได้ครับผม ก็อันดับแรกบ่าวนองว่าเฮาก็ต้องมีอยู่มีกินครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องพึ่งพาเจ้าของก่อน อันดับแรกก็คือสร้างแหล่งอาหารไว้ เพราะว่าเวลานั้นเฮาก็เหลือกิน เฮาก็สิได้ขายครับพี่น้อง ตรงนี้ละบ่าวนองมาเฮ็ดตรงนี้ เฮ็ดอยู่สวนนี่ครับผม เพราะว่าเฮาก็จะมาแบ่งเฮ็ด จากเฮ็ดนานะครับพี่น้องเนาะ แบ่งออกหนึ่งไร่หนึ่งงานนี่ครับ ก็สามารถสร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของได้หลายอย่างครับพี่น้อง นี่ก็คือเฮาจะเฮ็ดนา แล้วก็จะมาเฮ็ด มีอาหารอยู่ตามสวนตามไฮ่เฮา เฮาก็จะบ่ได้ซื้อเนาะครับเนาะ ตรงนี้แหละครับผม ความสุขของเฮาเนาะครับเนาะ ความสุขเล็กๆ แต่ว่าก็เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้ลงมือทำ หนึ่งนะครับพี่น้อง เฮาได้ลงมือทำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาลงมือทำแล้วเฮาเห็น นี่ก็คือประสบความสำเร็จแล้ว เฮาได้อยากได้กิน อยู่แค่นี้ก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวนองก็จะมาปลดปลาใส่คุก่อนว่าสิน้อยได้หลาย เพราะว่าย้านเพิ่นอันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย้านเพิ่นน็อกก่อน เพราะว่าเฮาจะเอาปลาตะเพียนไปปล่อยข้างบนนำแน่ครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ มา น้องก้าวย่างมาเบิ่ง ย่างมาเบิ่งครับ เพราะว่าเฮาก็จะปลดปลาไปนำนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจะเอาแช่น้ำไว้นำแน่ นี่ครับผม เบิ่งปลา ตัวนี้เป็นปลานิล ปลานิลเฮานี่ก็จะ รุ่นนี้เป็นปลา นี่ครับ เป็นปลาทับทิมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาทับทิมครับผม ปลาทับทิมนี่ก็ใหญ่ไว เฮาไปปล่อยตามทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่ก็ออกแม่แพร่ลูกดี ปลาตัวนี้ก็คือ ครับ รุ่นใหญ่แหละพี่น้อง ปลาทับทิม รุ่นนี้ก็สร้างแหล่งอาหารให้เฮาได้แล้ว ได้อยู่ได้กินได้อยากนะครับ อุ้ย ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ก็ใหญ่ไวครับพี่น้อง พูด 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 ตัวนี้จะเป็นปลาทับทิมอีกนะครับเนาะ มาเบิ่งแม่ปลาเข็งครับพี่น้อง ว่า อุ้ย สามสี่แม่ก็พอแล้ว นี่ สามสี่ตัวนี่ก็ตัวใหญ่ตัวงามแฮงครับพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่เป็นปลาเข็งพันธุ์ใบโพธิ์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวนองจะเอามาปล่อย นี่แหละครับ รุ่นพ่อแม่เพิ่นนี่ละ เพิ่นจะออกแม่แพร่ลูกหลาย เวลานั้นก็จะไปอยู่ตามไฮ่ตามนาเฮา เบิ่งเลย เป็นรุ่นๆ ปลานะครับเนาะ เป็นปลา โอ้ ยังหลายครับพี่น้อง ผมปลดบ่แล้วง่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกับบ่าวนองอีกเทื่อหนึ่ง พี่ โตงามเด้อพี่น้องเด้อ ไซส์งามๆ เจียวดีแฮง แหด้ายสี่ครับ แหด้ายสี่ โอ้ น้องก้าวเห็นบ่ เห็นปลาบ่พุ้น นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนพี่น้อง ปลาตะเพียน ตะเพียนไซส์งามๆ ไซส์สวยๆ นะครับเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวจั่งให้บ่าวนองปลดปลาก่อนเนาะ ปลดปลาก่อน เฮาจั่งเบิ่งไปนำกันครับผม ครับผม เดี๋ยวให้บ่าวนองปลดปลาก่อนครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ปลดปลาก่อนครับ